สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับสิ ว่ากันด้วยเรื่องปลาส้ม ในนิทานเรื่องนี้สิครับนะ โอ้โห FC ครับ ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่ชนิยายตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานกดหัวใจมาแล้วก็ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้กัน FC ครับนะ เรามาพูดกันด้วยเรื่องปลาส้มนะครับนะ เรื่องปลาส้ม ที่ยังเป็นกระแสกันอยู่ คือเห็นไหมครับทุกท่าน ผู้หญิงคนนี้จะกอบโกยอย่างเดียว ไม่สนใจใคร จะเอาอย่างเดียว ค้าขายเกินกำไร เขาขายก็ส่งกันอยู่ที่150แต่นี่ขาย27เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมครับ มันไม่สนใจใครเลย มันไม่ได้เห็น FC เลยแบบเนี้ย มันไม่เห็น FC มันไม่สงสาร FC เลย คือมึงไม่เห็นใจ FC เลย FC คนที่เคยช่วยเหลือทุกคนคือคนที่ดี เราต้องให้ FC เราเนี่ย ได้ของอร่อยๆแล้วก็ราคาย่อมเยาราคาถูก แต่นี่ครับมันไม่รัก FC เลย กอบโกยเงินอย่างเดียว จะเอาเงินอย่างเดียว นะครับปลาส้มสีสงครามในนิทานเรื่องนี้ครับ เขามีที่ส่งกัน นะครับ ก็ราคาปกติครับ นะครับ150 140 130 160 180แต่ผู้หญิงคนนี้ครับท่านครับ ขาย270ดูสิครับ FC ลองคิดดูว่าเจ้าอื่นเขาขายกัน150 บาท เขาจะรับมาเท่าไหร่ ถูกต้องไหมครับ แต่อีนี่กำไรต่อถุงเนี่ยประมาณ100 กว่าบาท นะครับ FC เพราะราคาต้นทุนขายเขาที่อื่นเขาขายกัน ก็น่าจะรับมาประมาณ80 80นะครับประมาณ80 90 80นี่เอากำไรเกือบ200ครับทุกท่านดูดิครับ ไม่ได้ห่วง FC เลย ไม่ได้ห่วงเงินในกระเป๋า FC เลยจะกอบจะโกยอย่างเดียวจะเอาอย่างเดียวเลย แหนมถูกนะครับ FC ครับ แหนมเนี่ยมันเป็นเส้นเป็นคล้ายๆแบบเศษเนื้อของหมู เป็นหมูเกรดต่ำก็คือเอามาขายครึ่งโล500ทุกคนคิดดูแพงไหมครับ คือผู้หญิงที่ขายของผมไม่ว่าครับ แต่คุณต้องขายให้ FC เนี่ย ประหยัดเงินให้มากที่สุด อย่างผมเอากระเป๋ามาขายของเรามาขาย ผมขายถูกเลยนะ บางใบหลักหมื่น บางใบ 6-7 พัน ก็ขาย200 300 400 500 600แค่นี้ครับ เรากินน้อยๆแต่เรากินนานๆ FC เขาก็จะรักเรา FC เขาจะให้ความเชื่อมั่นเรา ไม่ใช่ว่าขายดึงเอากำไรที200มันไม่ใช่ทุกท่าน ลองคิดดูนะปลาส้มเนี่ย <coughs> ปลาส้มเนี่ยกำไร200เลยนะ เขารับกัน70 บาท80 บาท นี่ขาย27ครับ ดูดิครับ FC ลองทุกท่านลองคิดว่าผมมาสงสาร FC ของนาง ไม่สงสารอะไรผมสงสาร FC ของนาง นะครับที่ จะบอกยังไงอะ สงสาร FC ของนางที่ ต้องมาซื้อของแพงๆมาโดนนางหลอก มันไม่ได้นะพี่ครับผมเห็นแล้วผมก็สงสารนะครับ คือคุณเยอะเกินไปคุณเอาเยอะคุณกินเยอะเกินไป มันไม่ได้ทุกท่านผมบอกแล้วมันไม่ได้ นะครับคือตอนนี้วันเนี้ย เราก็ได้เห็นนิสัยใจคอของนางแล้วว่านางเป็นคนที่ ไม่ no สน no care no สน no care กูไม่สน กูจะเอาเงินเข้าบ้านอย่างเดียว กูจะดูดเงิน FC อย่างเดียว นะครับ กูไม่สนกูไม่แคร์นี่คือนิสัยของอีดำ และเป็นอย่างนี้มาตลอดครับ เป็นแบบนี้มาตลอดเลย ไม่ใช่เพิ่งเป็น เป็นอย่างนี้มาทุกครั้งและก็หลายครั้งด้วยครับ วันนี้ก็เอาอีกแล้ว ขายผ้าคาม ก็รับมาผืน300 400เอามาขาย800 900ถึง 1,500ลองคิดดูสิ คือมันจะเกินไปหรือเปล่าผมไม่ว่าเราค้าขายอะ เราไม่ว่าหรอกแต่บางครั้งเราก็ควรที่จะเห็นใจ FC บ้างนะครับไม่ใช่แบบว่า กูจะเอากูจะโกยกูจะดูดเลือดดูดเนื้อ FC อย่างเดียวกูไม่แคร์ใคร มันไม่ได้ครับทุกท่าน FC จะไปหมดอย่างเงี้ย FC จะหนีหมดนะครับผมบอกเลยว่า FC จะหนีหมด นะครับมันไม่ได้ครับทุกท่าน แต่นางก็ไม่แคร์ครับเพราะทุกวันนี้ FC ก็ไปหมดแล้วครับก็ยังมี FC นั่งโง่ครับกด อีคนไม่กล้าครับนะ ที่อยู่เยอรมันก็ นะ หายหมด มีนี่อยู่ตัวเดียว ที่ยังอยากเป็นหนึ่งอยู่ ครับเป็นไงครับทุกวันนี้ อีดำไม่ขึ้นไลฟ์เป็นไงครับ นะ ทุกวันนี้อีดำไม่ขึ้นไลฟ์ เงียบกริบกัน อยากจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะอยากจะเป็นคนสำคัญในช่อง นะครับในใจมันอยากจะให้อีดำตั้งแอดมินจะตาย แต่ดำไม่ยอมตั้งครับ นะดำไม่ยอมตั้ง เพราะฉะนั้นก็ฝากให้คิดพิจารณากันสิ คนเรานะครับ ไม่ต้องไปเอากำไรเยอะหรอก กำไร50ก็อยู่ได้แล้ว ผมขายของกินผมจะบอก FC ผมตรงๆเลยว่า50ผมเอากำไร50 บาท จริงๆผมขายของกินอ่ะ ผมเอากำไร50 บาท ผมไม่ได้เอาอะไรเยอะเลยทุกท่าน เพราะว่าให้ FC อยู่ได้ นะครับให้ FC อยู่ได้กินของอร่อยๆอย่างหมูแดดเดียวหมูหวาน หมูฝอยพวกนี้ผมเอามาขายก็ไม่ได้แพงกำไร30 บาท50 บาท นะครับ ได้เห็นไหมครับเห็นคนนี้ไหมครับโอ้โห FC เอ้ย คือแบบ เอากำไรเกินหน้าเกินตาปลาส้มลองคิดดูแค่ปลาส้มนะ ตอนนี้ธุรกิจข้าวจี่มันไปไม่ได้ FC ฟังผมนะ ข้าวจี่คนอีสานเขาก็กินกันเขาก็ทำกันง่ายๆข้าวจี่ต้องมาขายในเมืองกรุงเทพอยู่ในเมืองกรุงเทพนี่ยังโอเคแต่นั่นก็คือมันรถคนผ่านไปมาคนเขาไม่กินข้าวจี่กันคิดอะไรกัน คนเขาไม่กินข้าวจี่ FC ตอนนี้ธุรกิจข้าวจี่ไปไม่รอดทุกท่าน เหมือนขายแก้ผ้าหน้ารอดไปเพื่ออวด FC ว่าฉันขยันนะฉันทำกินนะฉันนู่นฉันนี่นะคือพยายามสื่อให้ FC เห็นว่าฉันขยัน แค่นั้น นะครับ ทำไปเหมือนแก้ผ้าหน้ารอดไปวันๆอายุป่านนี้แล้วไม่มีความคิดเลยว่าอะไรที่จะคือนางไม่เก่งเรื่องการตลาดนางไม่เก่ง ผู้หญิงนี้ไม่เก่ง เก่งตรงที่มี FC ช่วยนั่นแหละ ไม่มองการไกลว่าขายข้าวจี่นะใครซื้อ อีสานเขากินข้าวเหนียวทุกบ้าน เอาข้าวเหนียวปั้นเอาไปเอาไข่มาป้ายแล้วก็ย่าง มันง่ายแต่มันยากตรงไหนอะ ใครๆทุกบ้านก็ทำกินกันได้ นะครับทำ สุดอะผมบอกเลยอีเนี่ยมันสุด นะ สุดอะผมบอกเลย ผู้หญิงคนนี้โคตรสุดเลยอะนะ ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ผมไม่เจอผมก็ต้องเจอนะ ครับ ผมแบบโอเคนะที่คลิปนี้ประมาณนี้ครับทุกท่าน